สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอรรถสิทธิ์ครับ
ปุ้ยค่ะนิจากนิสสันคเนตค่ะ
ผมอรรถสิทธิ์นะครับจากเพจพี่อรรถจัดให้ครับห่างหายกันไปนานนะครับแต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับ เจ้าตัวนี้ครับ NissanTerra ตัวใหม่นะครับ NissanTerra Sport นะครับตัวนี้พี่อรรถจัดให้จริงๆนะครับเต็มๆเลยพร้อมกับนิสสันคเนตนะครับจะมาอธิบายนะครับว่า ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับด้านหน้าครับนิสสันคเนตครับด้านหน้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ง่ายๆเลยนะพี่อัดที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดเลยก็คือจะเป็นหนึ่งในส่วนของกระจังหน้านะคะที่เปลี่ยนไปจากเดิมจะเป็นโครเมียมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบเงาดำเรียบร้อยแล้วเพราะว่าลูกค้าหลายท่านขอเข้ามากันค่อนข้างเยอะ
แลดูดุมากเลยนะครับผมแล้วนอกนั้นจากกระจังหน้าแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับผม
ดุ เพิ่มขึ้น นี่เลยค่ะตรงไฟตัดหมอกนะคะจะมีตัวครอบนะคะเป็นสีดำเข้ามาจากเดิมเป็นโครเมียมเหมือนกันพี่อัดแล้วก็เสริมด้วย ครอบเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ครอบเซ็นเซอร์
อ๋อโอเคด้านหน้าก็เปลี่ยนกันแท้งนี่ก็เปลี่ยนครับกันแท้งแต่เดิมเป็นโครเมียมนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับซึ่งทำให้ด้านหน้าของเจ้า
พี่อ่านถึงอ่ะ
Terra Sport ตัวใหม่นี้ครับแลดูดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับอันนี้นะครับด้านหน้าของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านข้างกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราวาร์ปมาดูด้านหลังกันนะครับด้านท้ายนะครับนิสสันคเนตนะครับตอนนี้ ด้านหลังมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมว่ามันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเมื่อเราดูจากตัวเดิมๆแล้วนะครับตัวใหม่เนี่ยตัวสปอร์ตนี้ว้าวกว่าเดิมอีกมีอะไรบ้างครับเต๋อ
แน่นอนเลยพี่อัดจากเดิมนะคะตัวนี้จะเป็นสีเรนโครเมียมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตอนนี้นะคะเพิ่มความว้าวเข้ามาอีกก็คือจะเป็นสีดำทั้งสองอันเลย
โครเมียม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบลงมาอีกนะครับทำให้
โดดเด่นใช่ค่ะ
แลดูเต็มขึ้นสวยขึ้นนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของคำว่า
สปอร์ต
SPORT Sport นะครับตัวนี้คือเจ้า Terra Sport ตัวนี้นะครับดุดันจริงๆนะครับแล้วมีอะไรเพิ่มครับ
มีตัวครอบไฟนะคะ ไฟทับทิมตรงนี้นะพี่นะ
นะครับแล้วก็กันแท้งตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับสวยงามจริงๆนะครับอันนี้ตอบได้เลยครับเมื่อเปรียบเทียบกับ
แล้วกันแท้ง
Terra Sport กับ Terra ตัวปกติอะไรเงี้ยครับมีความแตกต่างคนมองมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนและที่สำคัญนะครับตัว พูดอย่าลืมพูดไม่ได้เลยครับคือตัวสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์แต่เดิมเนี่ยครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ
สีเดียวกันกับตัวรถ
นะครับถ้าจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลยนะครับแลดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วตัวนี้นะครับตอบโจทย์ด้วยอะไรครับตอบโจทย์ด้วย auto liftgate นะครับ โอ้โหสะดวกสบายจริงๆนะครับและก็สามารถใช้เป็น kick sensor ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้สบายๆเลยครับสำหรับความสะดวกสบายที่คุณลูกค้าต้องการแน่นอนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่าภายในเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างไปตามมาเลย
พี่อรรถนั่งสบายมากเลยอะพี่
โอ้โห เนี่ยดูดิเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยโอ้โหเอ๊ะ
เหรอ
ตัวนี้ภายในมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับนิสสันคเนตครับ
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะพี่เริ่มต้นด้วยนะ คอนโซลข้างหน้าเลยพี่เป็นสีดำหมดแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ
ผมจำได้แต่ก่อนมันจะเป็นสี
สีแดง
แดงเบอร์กันดี้ใช่ไหม่
ใช
อ๋อตอนนี้ก็คือจากตรงนี้สีแดงเปลี่ยนเป็นสีดำ
สีแดงเป็นสีดำเย็บด้วยด้ายเทาขอบประตู
เฮ้ยผมว่ามัน ดุขึ้นเยอะเลยนะครับทุกอย่าง จากสีแดงเป็นสีดำผมว่าดุขึ้นไปเป็นกองเลยผมมองว่าผมชอบนะเนี่ย
แน่นอนแล้วพี่
โอเคแล้วหน้าจอตอนนี้คือเป็นหน้าจอเป็นวิทยุก็เป็น360องศากล้องใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็โอเคเนี่ยครับผมมองว่ามันก็ตอบโจทย์ ได้โอเคเลยนะครับกล้อง360องศาถูกต้องไหมครับเนี่ยฮะโอเค
โอ้โห
เรารู้เลยครับว่าเฮ้ยตอนนี้มีวัตถุอะไรอยู่ข้างรอบตัวเราบ้างโหแบบนี้สบายสบายเลยนะครับเวลาเราจะถอยหลังจอดอะไรต่างๆดูนะครับสามารถจอดได้เลยดูนะครับ แล้วเวลาเราจะถอยหลังนะครับ
กล้องชัดมากเลยอ่ะพี่
ตุ๊บ โอ้โห ดูครับเรารู้เลยนะครับว่ามีวัตถุอะไรอยู่รอบคันเราบ้างนะครับดู ครับมีตั้งหลายมุมให้ดูตรงนี้ไหมครับ โอเคสบายสบายดูด้านหลังผมมองว่าตัวนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนเลยนะครับตัวนี้นะครับภายในก็
ใช่
ผมว่าว้าวมากและตัวนี้อะไรครับ
หัวชาร์จไงพี่เวลาแบตพี่จะหมดใช่ไหม
เป็น wireless charger ใช่ไหม
ตรงเนี้ย wireless charger แล้วไม่ต้องใช้อะไรเยอะวางไว้ปุ๊บชาร์จได้เล้ย
โอ้ยเลิศอ่ะเอา โอ ยเลิศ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 แล้วผมก็ตัวนี้ก็อะไรนะครับตัวนี้
อืม ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าไงคะ
โอ้ยช่วย
เดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วพี่
โอเคโอ้ยตัวพวงมาลัยสิครับโอ้โหเป็น
อืม
multifunction โอ้โหผมจะมีตัวนี้เป็นอะไรนะครับ cruise control ด้วยใช่ไหมครับ
Cruise Control ใช่
โอ้ยสบายเลยครับแล้วปรับ
พี่รู้ไหมว่าตัวเนี้ยมันรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย
เอ้า แต่ก่อนสาวก Apple เนี่ยดีใจตอนนี้แอป
แอป
Android ร้องไห้ตอนนี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
Android Auto ได้หมดเลยอันเนี้ยไม่ต้องกังวลละ
โอเคถ้าสมมติว่า Android Auto กับ Apple CarPlay สบายมากโอเค
สบายมากใช่
แอร์ก็คือเนี่ยครับ แอร์ก็โอเค ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ ไม่ต้องครับเพราะกลัวว่าฝั่งนี้จะหนาวเกินไปฝั่งโน้นจะหนาวร้อนเกิน่ไปเพราะตอนนี้แยกกันเลยครับ22
ใช
18 สบายใจได้ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยนะครับ มีทั้งกล้อง Around View Monitor นะครับ มีตัวระบบเตือนก่อนการชน
ถูก
เตือนจุดอับสายตานะครับ
มีตัวจับวัตถุเคลื่อนไหวเวลามีอะไรเลื่อนผ่านนะพี่
แล้วก็ นะ
มันจะขึ้นหน้าจอตรงนี้เลย
ใช่ เวลาเราจะถอยหลังใช่ไหมครับ โดยทั่วไปนะครับ เราถอยหลังออกตรงนี้ครับ ฝั่งเนี้ย เราจะมีรถสวนมาฝั่งนี้ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์จับวัตถุว่าครับ ว่ามีรถกำลังมา
ถูก
ตอนนี้คือได้เรื่องของความปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับ นี่นะครับคือความปลอดภัยของ NissanTerra เครื่องเสียงนะครับเขาบอกกลับมาถึงเครื่องเสียงก่อน วิทยุเครื่องเสียงโอ้โหเขาบอกตัวนี้นะครับ
โอ้โห
เป็นเครื่องเสียง Bose นะครับ มี
พี่รู้ไหมมีลำโพงกี่ตัวเนี่ย
อ้าวคุณปุ้ยบอกมาเลยครับมีลำโพงกี่ตัวครับ
ทั้งหมด8ตัวเลยอ่ะพี่ลำโพง
โอ้โหแสดงว่าเครื่องเสียงเนี่ยโหถ้างั้นผมก็เหมือนว่าเราอยู่ในโรงหนังเลยนะครับเนี่ย
ใช่
โอเค
พี่จะฟังดังแบบสนั่นหวั่นไหวขนาดไหนก็ได้เลย
ตรงนี้ โอ้งั้นผม โอเคงั้นแบบนี้ผมเปิดหนังก็สบายได้เลยโอเค
ใช่
นี่
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งพี่ นี่เลย เราพลาดไม่ได้จุดเด่นจุดนี้เออ
อ๋อเอ้ากระจกผมมองเห็นข้างหลังเลย
ใช
อ้าวผม่แบบนี้ผมก็ไม่มองเห็นคนข้างหลังผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมองผ่านกล้องข้างหลังเลยใช่ไหม
พี่เหม็นคนข้างหลังพี่ก็ไม่ต้องมองหน้าเขาแล้ว
โอเคแสดงว่าผมไปบรรทุกของเยอะๆของมันบังหลังเราก็ไม่จำเป็นเราก็โอเคเรามองเห็นข้างหลังได้เลยถูกต้องไหมครับ
ถูก ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้เลิศมากเลิศมากว้าวมากเลยอันนี้คือสิ่งที่ภายในของ NissanTerra Sport ตัวใหม่ที่เอาเข้ามาเติมเต็มแล้วก็นี่ครับต่อไปตัวนี้
อันนี้สำหรับเด็กๆเลยพี่
พลาดไม่ได้ครับ อันนี้เป็นโทรทัศน์นะครับเป็นตัวนี้กี่นิ้วนะครับ
จอ11นิ้วค่ะ
ตัวนี้รองรับ ไอ
Netflix
Netflix อะไรต่างได้เลยเป็น
Walt Disney YouTube นะคะ
อินเทอร์ เน็ตทีวีนะครับตัวนี้ดูได้เลยนะครับสำหรับเด็กนะครับซึ่งมันจะแยกด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับโอ้โหสบายมากนะครับปิดแอร์แล้วก็เราก็มีแอร์หลังด้วยนะครับแยกจากกันนะครับว่ามีแอร์หน้าแอร์หลังแยกจากกันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ไม่ต้องกลัวร้อน
อันนี้เป็น7ที่นั่งแล้วเบาะนะครับเป็นสีดำหมดเลยนะครับสวยงามแน่นอนเพราะนี่คือ Nissan
NissanTerra Sport
Terra Sport ใหม่ เรา warp มาอยู่ช่วงเวลาสำคัญนะครับกับนิสสันคเนตนะครับว่าตอนนี้เราทุกคนผู้ชมทุกท่านอยากทราบใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว NissanTerra Sport ใหม่ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่แคมเปญเป็นยังไงนะครับคุณปุ้ยนิสสันคเนตครับบอกราคาให้ผู้ชมฟังชัดๆเลยครับว่าราคาตัวนี้ NissanTerra Sport ใหม่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่ว้าวว้าวว้าวมาก
แน่นอนพี่อาจอยู่ที่ 1,555,000 บาทค่ะ
1,555,000 บาท
เป็นไง
ถูกมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้พบกับ
ใช่
ออปชั่นที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัว Terra Sport ตัวเดิมผมมองว่า มันราคาดีมากราคาเพิ่มขึ้นมาแค่ 30,000 กว่าบาทแต่สิ่งที่ท่านจะได้คือ ทั้งเซตที่เราพูดมาตั้งแต่กันด้านหน้าด้านกลางด้านท้ายภายในท่านได้หมดทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้สบายใจได้นะครับและเราก็มาดูว่าแคมเปญเป็นยังไงบ้างนะครับโปรโมชั่นต้อนรับ Motor Expo นะครับสำหรับนิสสันพี่อรรถจัดให้นะครับกับนิสสันคเนตนะครับวันนี้นะครับเราจะให้อยู่ที่ดอกเบี้ย 0.79% 48 เดือนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพูดไม่ผิดนะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ
0.79% ค่ะ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลย
ยังไม่พอแค่นี้
Terra Sport นะครับผม
ยังไม่พอแค่นี้ใช่ไหมพี่อรรถเรามีเด็ดยิ่งกว่านี้อีก
ครับ อย่าเพิ่งครับมันก็มีดาวต่ำอีกครับถ้าดาวต่ำเนี่ยครับเดี๋ยวไอ้ที่ เด็ดๆเดี๋ยวอุบไว้ตอนท้าย
อะไรนะ อุบไว้ตอนท้ายได้
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะหรือไม่บางคนบอกว่าอยากใช้เงินดาวต่ำนะครับก็ใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ 59,000 บาทเท่านั้น ท่านจะสามารถเป็นเจ้าของรถตัว้นี้ได้เลยแล้วผ่อน84
โอ
เดือนได้ยาวนานเช่นเดียวกันสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้คือบอกได้เลยแล้วท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่ากลัวสัญญาจะไม่ผ่านนะครับเพราะของเราเนี่ยครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่มีประสบการณ์ทางไฟแนนซ์มามากกว่า 10-20 ปีคอยวิเคราะห์สินเชื่อให้ท่านได้รับรองการันตีว่าสัญญาผ่านแน่นอน 100% นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเรามีลูกค้าที่บอกไม่ผ่านจากที่อื่นมาแล้วก็มาหาเราก็เราสามารถแก้ไขได้เพราะเราจะสามารถรู้ว่าจุดที่ไม่ผ่านเนื่องจากเหตุผลอะไรและเราก็จะเป็นคนช่วยที่จะทำให้มันผ่านขึ้นนะครับ แล้วคุณปุ้ยครับแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยครับมีรถเก่าเนี่ยเราแนะนำยังไงบ้างครับ
นำมาดูราคารถจากเราได้นะคะเราจะมี
เรามีแผนก
เราแผนกรถเก่าของเรานะคะให้มาช่วยดูราคาค่อนข้างสูง
รถเก่าของเรา เราการันตีได้เลยครับว่าที่ไหนไม่ให้ราคาเราสามารถให้ได้นะครับไม่ต้องห่วงนั่นแหละครับรถเก่ามาคุยกับเราก่อนนะครับเราจะเป็น
ทีเดียว
one stop service เลยครับว่ารถเก่าไม่ได้ราคานะครับแคมเปญไม่ได้จากที่อื่นนะครับหรือไม่ก็ตัวไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือกลัวติดปัญหาอื่นท่านมาปรึกษาเราได้เราปรึกษาเราเนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าโอ้พี่ต้องเอาเงินมาก่อนไม่ใช่ครับปรึกษาก่อนมั่นใจค่อยจองกับเรานะครับเพราะเรามีตัวตนแน่นอน 100% นะครับอันนี้คือเป็นเรื่อง การทำงานของทางเรานะครับนิสสันคเนตนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการทำงานง่ายๆนะครับเรามีทีมงานคืออาชีพไว้รองรับนะครับและก็เวลาการรับเงินจากเราเนี่ยครับเรารับเงินเข้าบริษัทนะครับเราจะโอนเงินเข้าบริษัทตรงๆเราจะไม่มีคำว่า
ใช่
sales tip
ถูกต้อง
นะครับอันนี้ยืนยันได้เลยครับ
ใช่
sales tip สำหรับเราไม่มีแน่นอนเพราะเรามีตัวตนจริงๆนะครับเพราะและที่สำคัญคือพี่อรรถจัดให้นะครับสุดท้ายเนี่ยครับเราจะมาคุยกันเรื่องของตัว แคมเปญสุดท้ายก่อนเลยกันนะครับว่าถ้าจองในช่วงเดือนนี้มอเตอร์โชว์นี้นะครับพี่อรรถกับนิสสันจันคเนตจะให้อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนี้นะครับก็คือที่บอกไปคือดอกเบี้ย 0.79% ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับหรือดาว
ใช่พี่
59,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับนั่นคือโปรโมชั่นที่เราจัดให้ว่าว้าวแล้ว เรา บอกว่าไงครับว่า ถ้าเราไม่มีอะไรเพิ่มมันจะไม่ให้มันก็ไม่ใช่พี่อรรถจัดให้หรือนิสสันคเนศที่จะจัดให้ เพราะผมมองว่าถ้ามาซื้อกับเราเราต้องจัดหนักจัดเต็มให้ทุกอย่างนะครับ ถ้าคุณจองภายกับผมภายในวันนี้นะครับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับไม่ว่าเทอร่าตัวไหนก็ตามนะครับ ทางเรานะครับ ทางพี่อรรถจัดให้นะครับกับนิสสันคเนศจะให้ล้อแม็กขอบ 18 เปลี่ยนล้อแม็กตรงนี้เลยนะครับล้อแม็กนะครับเปลี่ยนเป็นขอบ 18 พร้อมยาง all terrain
ถูกต้อง
ให้เป็นยางลุยให้เลยครับซึ่งไม่มีที่ไหนให้แน่นอนครับมีแต่พี่อรรถจัดให้กับนิสสันคเนศดูแลให้คุณแน่นอนนั่นคือโปรโมชั่นของทางเรานะครับโอเคนี่คือไม่เชื่อลองมาคุยกันได้นะครับลายล้อแม็กเรามีให้เลือกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทุกอย่างคุณอยากได้เปลี่ยนแปลงอะไรบอกมาอะไรที่เราจัดให้ได้เราจัดให้นะครับแม้กระทั่งโลโก้ตรงนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้แน่นอนได้แน่
โอเคนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะจัดให้รับรองครับ คุณแค่ยกหูมาหาเราหรือไลน์ทักมาหาเรานะครับเราก็ดีใจแล้วเราพร้อมที่จะมอบบริการดีๆให้กับคุณแน่นอนนะครับโอเคยังไงคุณปุ้ยครับท้ายสุดเนี่ยครับฝากเบอร์โทรศัพท์ให้กับคุณลูกค้าหน่อยนิดนึงครับผม
ได้เลยค่ะที่095นะคะ934 4656ค่ะ
อีกครั้งครับผม
095 934 4656ค่ะ
โอเคหรือผมนะครับพี่อรรถจัดให้นะครับ081นะครับ634 6341นะครับ081 634 6341ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับโอเคอย่าลืมนะครับคิดถึงนิสสันเทอร่าหรือคิดถึงนิสสันรุ่นอื่นๆนะครับอย่าลืมคิดถึงนิสสันพี่อรรถจัดให้หรือนิสสันคเนศได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับเราจะมีตัวใหม่ๆมารีวิวให้ท่านฟังนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ